ขณะที่ทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวจากประเทศไทยก็ประชุมเตรียมแผนการช่วยเหลือนะคะด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีห่วงใยผู้ปฏิบัติงานทีมจากประเทศไทยค่ะซึ่งจะมีการประเมินสถานการณ์ปัญหาอุปสรรคและความต้องการเพื่อขอรับการสนับสนุนด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณเสกสมแจ้งจิตและทีมข่าว NBT รายงานจากกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลค่ะ
กลับมาติดตามการให้ความช่วยเหลือชาวเนปาลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เมืองโคคาน่านะครับห่างจากกาฐมาณฑุประมาณ10 กิโลเมตรนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหายนะครับด้านหลังก็จะเป็นซากบ้านเรือนนะครับที่พังทลายลงมาและยังไม่ได้รับการกู้หรือว่าการซ่อมแซมใดๆนะครับในขณะที่อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่นั้นที่นี่นะครับจะเป็นบ้านที่ก่อด้วย หินปกตินะครับไม่ได้มีโครงสร้างแบบเหล็กนะครับในขณะที่อีกหลังหนึ่งนะครับก็คือด้าน ขวามือนะครับที่เห็นพังถล่มลงมานี้บ้านหลังนี้นะครับมีผู้เสียชีวิต3คนนะครับทั้งครอบครัวเสียชีวิตทั้งหมดและตอนนี้ศพก็ถูกนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาในชุมชนโคทาน่านะครับกลางเมืองโคทาน่าซึ่งก็จะเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ยังใช้ไม้นั้นค้ำยันเพื่อไม่ให้ อิฐนะครับนั้นถล่มลงมานะครับในขณะที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นตึกนะครับที่ได้รับความเสียหายเช่นตอนนี้นะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือประตูนั้นอยู่รอการร่วงลงมาซึ่งส่วนสายไฟสายโทรศัพท์นะครับตอนนี้ระบบสาธารณูปโภคที่นี่ก็ได้รับความเสียหายต้องบอกว่าชาวบ้านที่นี่นะครับกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับ
เนียววาซ
ที่นี่นะครับถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากนะครับชาวบ้านที่นี่บอกว่าการให้ความช่วยเหลือใดๆก็ยังไปไม่ถึงเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการนั้นคืออะไร ตอนนี้ต้องการอะไรครับ
ชุจุมา
त माउ चाहिँ खास थन चाहिँ टोटली चाहिँ हजारौँ ढेखे छिटो मलाई हजारौँ छे चाहिँ 200वटा घर चाहिँ टोटल्ली ड्यामेज का अहिले 400वटा घर चाहिँ पुरा चर्के जो चुनी अवस्था मरो वन पुरा ड्यामेज ढाहा अहिले मेरो 400वटा घर चाहिँ हल्का चर्के चिर्के जो भर्चा चुनी लायक ढोका
अहिले मेरो छुचुमा छिटो थन न्यु न्यु सामान
न्यु न्यु लागि ढाउ जसो थन मेन चाहिँ दक्षिणा पहिला चाहिँ ठो वावा चौँ अवस्था चाहिँ मलाई टेन्ट दक्षिणा चाहिँ अलि सकेसम्म चाहिँ अस्थायी मखु थाइ पहुँचने टेन्ट माला मलाई टेन्ट ढुङ्गा चाहिँ दक्षिणा पहिला अहिले मेन चाहिँ हेल्थ ट्युब सामान त चाहिँ वासा इस यो माला अहिले वो ढुङ्गा चाहिँ न्यु सामान त।
เขาบอกว่าขาดพวกอาหารข้าวแห้งอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ขาดพวกเต็นท์เพราะว่าบ้านถล่มไม่มีใครมาช่วยอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง อาศัยประมาณแบบชั่วคราวอย่างเงี้ยพี่
ครับ
พวกเต็นท์
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นที่เมืองโคทาน่านะครับ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประชุม video conference ผ่านทางไกลมายังที่สถานเอกอัครราชทูต กรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลเพื่อพูดคุยและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้กำชับในที่ประชุมก็คือให้สอบถามทางเนปาลนะครับว่าต้องการสิ่งใดหรือว่าต้องการให้ไทยนั้นช่วยเหลือในด้านใดนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับทางเนปาลครับ ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเราจะติดตามภารกิจของทหารนะครับจะลงไปพื้นที่นอกเมืองนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือและก็ไปดูชุดกู้ภัยของทหารพัฒนาว่าเขาจะมีการปฏิบัติการช่วยเหลือกับชาวเนปาลอย่างไรทั้งหมดนี้คือการรายงานจากเนปาลครับ